การเรื่องไหลออกกรอกประเทศเด่นมันเป็นกุศเกีฑ์ของการสนองถ้าพกเขาบแก้ให้มันถือยุดนี้เขายังจะสูญเสียกำลังแรงงานไปเรื่อยๆอันนี้ขอท่านรัฐมนตรีได้ได้ตด้วว่าชี้แก้กได้ชีขค้นเงินเดือนให้แรงงานบมดเรื่องอาชีพได้ก็ใหว่าลำพังที่ไปฝึกนี่คือที่ยากแล้วนะพอไปพุ่นเขาไปแรงงานเป็นแรงงานดิบเขาได้เดือนหนึ่งสามิบล้านกีอยู่เกาหลีเขาก็ไม่ได้ฟึอีจกจังไปที่คอท่านรัฐมนตรีตอบให้สัดเจนตึเตขมบาใจ สบายดีทุกคนทั้ทาทยสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ในไทยทักทไทยสบายดีเพ่อแม่พี่น้องที่หกักแทงเบิกตุธานคนแตาคลิปวิดีโอล่าสุดที่สาวนางได้นำมาให้พี่พีเอฟซีได้ดูนั้นก็คือเป็นคลิปวิดวีโอที่ท่านสส,อสอของทางสปปลาวก็คือทางบ้านของนางอีเดือนก็ออกมาโต้ปัญหาแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจแรงงานของประเทศลาวนี่แหละทุกคน ที่ว่าลั่งไหลออกไปเฮ็ดอยู่ประเทศเกาหลีอยู่ประเทศไทยมันเกิดจากปัญหาอย่างปัญหาแบบค่าเงินบอเงเงินเงินเดือนบอพรา่าสายบอขาแรงหน่วยบอเศรษฐกิจบ้านเฮามันคือเป็นจังซันมันคือเป็นจังซี่อนาจามความที่แบบนางได้ไปจับใจความของโสต่ละคนที่เพิ่นได้เว้ามาเนาะประเดงานอยู่เกาหลีได้เดือนหนึ่งสามสิบล้านสามสิบตัน เปรียบเทียบไปเฮตนาอยู่เกาหลีได้เดือนหนึ่งสามสิบล้านคือสามสิบล้านกีบเฮตยูสอบบวัวลาวเ,เดือนหนึ่งห้าล้านกีกกัยัางยากแล้วเดือนละสามล้านกีบก็ยังยากแล้วนะปัจจุบันนี้แต่จะมีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์นะแต่ในมองความคิดของนางนะทุกคนเฮตยูใส่กระไดงานนะเฮตยูใส่กระไดขอเพียงทวา่าเฮาโอเค เงินเดือนซัมนี้ฮาโอเคงานงานแบบนี้ฮาโอเคนสชเท่ากะเฮ็ดได้ในความคิดของนาาน,นะเมื่อก่อนนางนางเคยเห็ดงานที่เวียงจันทร์นะเคยเลี้ยงน้องเคยทํางานเลี้ยงน้องที่เวียงจันทร์ค่าแรงถ้าตอนนั้นก็ประมาณวันละสามสิบสามสิบพันสามสิบพันกี่ตอนนั้นอนะ่ะ แต่นางก็อยู่ได้ทุกคนสมัยนี้หกเจ็ดสี่หลังแปดเก้าปีหลังตั้งแต่นางเรียนจบมต้นเรียนจบมต้นเล็กๆนางก็ไปเห็ุงานอยู่เยงจันเห็ุงานอยู่เวยงจันก็ถามว่าเงินเงินเดือนมันได้หน่อยบอกอ่กะมันก็บ่ได้หน่อยถามว่ามันได้หลายบ่มันก็บ่ได้หลายมีแต่ว่าพอกิ่พอใายแต่บ่ถึงขั้นกับรวย คือที่นางเคยอ,อ่านคิดที่ผ่านมาใน,นแหละทุกคนมันพอกินพอไซ้แต่บ่ถึงขั้นกับรวยแต่ถ้าเฮาอยากได้อยากม,อากมีอยากมีเพื่ออยากมีเหลืออยากมีเก็บเฮาก็ต้องไปหาประสบก,การณ์ต้องไปหาประสบก,การณ์คือนางตัวอย่านที่นางมาเห็นงานอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวสปวลาวเราทุกคนที่แบบมาคือกันแต่ บางบางจังหวัดบางบางแขวงที่ประเทศลาวเพืนก่อนเลือกที่จะไปเหตุงานอยู่ประเทศเกาหลีเนื่องจากว่ามันได้หลายกว่าค่าแรงมันได้หลายกว่าแต่ค่าได้ไปแล้วการที่เฮาจะไปบอแมนว่าเฮาจะไปง่ายมากง่ายคือว่าเฮามาไทยและไทยไปลาวมันบดได้ง่ายทุกคนไปเกาหลีต้องต้องได้เสียเสียค่าวีซ่าเสียค่านหน้า หลายอย่างหลายอย่างแห่งการเ็นวิชงวิซาไปเตุางานยเาีอ่ะเขาจะไปแบบพีนอ้อยเขาก็ไบพอได้เป็นมงคนเขาเป็นคนเราเขาจะไปแบบพีน,ออน,น,ปปน้อยเขาก็ไบบวกอีกก็ต้องได้เสียค่าในหน้าเสียค่าอย่างหลายอย่างตามที่นังเห็นกระเจ้ารีวิวในติ๊กต็อกในในในติ๊กต็อกนะทุกคนในโซเชียลมีเดียต่างๆนะ เมือมันได้เสียค่ะในหน้าการที่จะไปเนี่ยมันก็ได้ง่ายคือก่อนที่จะไปน่ะเตรี่ยมตัวโดนแบบโดนๆก่าจะได้ไปเหตุงานอยู่เกาหลี่ต่างจากการที่มาเหตุงานอยู่ประเทศไทยนะต่างต่างเฮงต่างจากการมาเหตุงานอยู่ประเทศไทยพะอยังประเทศไทยเขาเข้ามาเอาเข้ามามีมีแต่พาสปอร์ตท่องเที่ยวพาสปอร์ตท่องเที่ยวเข้ามาเข้ามาได้เหตุงานสมมติเขาปักหลักปักฐานได้เหตุงานดีๆ เงินเดือนโอเคเก็บเงินทอนเงินสักระยะหนึ่งเขาสามารถเทรด MOU ให้ในจ้างเทรด MOU ให้ได้แต่การที่เขาไปเกาหลีทุกคนไปยา,ากปรกมายากกำหนดสามปีสี่ปีกันใะช่ไ่มเพื่อนจะให้มาแต่เขามาเหตุงานในไทยปีหนึ่งเขาเหตดเขาเหตุงานในปีหนึ่งเขาขอในจ้างกับบานในจ้างจะให้กลับ ตามแต่ความพอใจของแต่ละคนในการที่อยากจะไปเหตุงานบนใดบนหนึ่งการที่ว่าคนลา้าเลือกเหตุงานมุโสบัวลาวบ่แม่นว่าขาเจ้าบ่อยากไปเหตุมืงอื่น,นเนีเ่ยขาเจ้าอยากไปเหตุมืงอื่นคือการบางคนน่แต่ว่าค่าครอบครัวบางเนี่ยบางที่กับว่าครอบครัวเนี่ยมีลูกมีลูกผู้เดียวมีลูกหนึ่งคนก็ต้องได้ดูแลพ่อแม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเฮาขึ้นอยู่กับว่าเฮาอยากเฮาอยากไปเห็นสิ่งที่สวยงามเฮาอยากไปเห็นประเทศประเทศนอกบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนเหนเฮาเฮาเข้ากับัดในความพอใจของเฮาคือมันมันบได้เกี่ยวกับวาเศรษฐกิจบ้านเงองอีอย่างดอกทุกคนถามว่าเกี่ยวว่าไก่เกี่ยวอยู่แต่แต่สําหรับคนอื่นนะแต่สําหรับนังนางนั่งว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับอีอย่างดอก มันขึ้นอยู่กับว่าใจคนเฮาเนี่ยมันอยากมันอยากมันอยากเห็ดอยู่บ่ออยู่โสกกว่าลาวนี่อยากเห็ดอยากเฮ็ดงานอยู่บ้านเจ้าของบ่อถ้าเฮาบม่อยากเหตุเฮาก็ไปเหตุอยู่หมออื่นใดคือตัวอย่างถัวไปเหตุอยู่ไทยไปให้อยู่เกาหลีเฮ็ุอยู่ลาวมีกิ่นแต่บ่มีเก็บมีใช่แต่บ่มีกายเข้าใจบ่ทุกคน ถามว่ารวยไหมกับบรวยการเทนงานอยู่สบปลาวเนี่จะเห็หาหาหาเป็นปีเป็นปีเนี่ยบรว้ยบรวยแต่ว่าพอกินพอใช่บรวยแต่ว่าพอกินพอใช,อแออใช้แต่ถ้าเข้าไปเทศยุประเทศอื่นตัวอย่างไทยหรือว่าเกาหลีจริงมันก็จะเหดให้เขามีเหลือเก็บมีเหลือใช้อ่บางคนที่แบบ จัดสรรบัญชีเริงๆนี้ให้เหลือเก็บเหลือใช้ใทุกคนบางคนอ่ะใครแผงหนึ่งใครหนึ่งแตะอ่ะแผงหนึ่งกินได้เป็นเดือนบางคนอยู่ห้องเช่าเข้าซื้อคนเดียวนะยิ่งคนไหนทํางานในบ้านคนแต่สิเนาะยิ่งแห้สิเหลือเก็บทุกคนอืบูฟี่กินปีนำเจ้านายมิบูฟี่กินปีนำเจ้านายนี่แห้งเหลือเก็บเห็นงานไปสิ้นเดือนมาเจ้านายจ่ายเงิน ห้องบริษัทเาเขาบริษัซื้เพราะว่าอยู่นําเจ้านายแต่คนที่เห็นงานอิสระคือตัวอย่างนาในเห็นงานนาความสะอาดทั่วไปอย่างเช่นห้องเศ่้าเขาซื้อค่าห้องก็จ่ายถามว่าเหลือเก็บไหมเหลือแต่มันน้อยแต่มันก็โอเคอยู่ไดโอเคอยู่ไดเหลือแต่น้อยแต่โอเคอยู่ไดคือแบบ เขาสบายใจแล้วเขาสบายใจเขาสบายใจที่จะเขาจะเหตุงานแบบนี้ออยู่แบบนี้คือทุกพื้นที่ทุกจังหวัดหรือทุกประเทศหรือว่าทุกๆคนก็ตามแต่เด้อนางอันนี้ความคิดส่วนตัวของนางอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าเราโอเคถ้าเราสบายใจสมมุติว่าคุณทํางานที่ที่สปปบาวเราจ้าเห็ุงานอยู่สอบปบาวเรา จ้าบัวสบายใจเนี่ยบัวสบายใจชักค่อยจะีไปหางานไหมมันบอกทุกคนการที่ว่าเขาเ้าฮ็ดงานยุไสกันแล้วเต็มขึ้นอยู่กับความสบายใจของแต่ละคนคือสิคือช่อจากตัวอย่างนางเองเนาะเพราะใจที่จะมาเหตุงานยุโสยู่ไประเทศไทยบัยค่อยบากค่อยบ่วอยากไปเกาหลีค่อยบ่วอยากไปจีนค่อยบ่อยากยไปญี่ปุ่นค่อยมาอยู่ไทยนี่แหละค่อยพอใจที่จะมาอยู่ไทยค่อย อยากเห็นประเทศไทยคยมาอยู่ไทยนี่คุยสามารถกลับบ้านตอนไหนก็นได้กลับไปหาพ่อหาแม่ตอนไหนก็นได้และให้พ่อให้แม่มาหาเฮาตอนไหนก็ได้ยังสินไะทุกคนคือมันโอเคมันแฮปปี้ขึ้นอยู่กับความพอใจคนแต่ละคนเงินเดือนหลายเงินเดือนหลายแต่เฮาบ่มีความสุขเขาเมื่อยเขามันบุกเป็นอิสระมันเมื่อยหัวใจยังสช่นะแต่เฮดบวหวทุกคนเฮดบอว ถามว่าไปอยู่ไปไปทำอยู่เกาหลีไปให้อยู่เกาหลีได้เงินดีไหมเงินดีแต่สําหรับนางนางเดือกที่จะบุกไปเดือกที่จะบุกไปเพราะว่ามันมันเดินทางไกลเดินทางไกลแล้วมันมีกําหนดกําหนดเพื่อจะให้กําหนดที่ว่าถ้าเฮาบอ่าอยู่ครบก,กาหนดเท่ากับควาสามารถมาใดที่เขาจะถือปรับถึงอีหอย่างสังย่างนี่แหละทุกคนอ่าโดยความคิดส่วนตัวของนางคือ ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนว่าจะทําที่ไหนทําที่สบบลาวเรามีความสุขเราแฮปปี้ที่สบบลาวเราก็ทําที่สบเลาวเรามาทํางานที่ไทยเราแฮปปี้ที่ไทยเราก็ทําที่ไทยเราไปทําเกาหลีแล้วแฮปปี้ที่เกาหลีแล้วได้เงินเยอะที่เกาหลีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะคะว่าเราจะทําที่ไหนทําที่สบเลาวก็ดีทําที่ ไทยก็ดีทําที่เกาหลีก็ดีนี่ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราถามว่าเศรษฐกิจเกี่ยวไหมก็เกี่ยวในระดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของผู้นําประเทศแล้วกันเนาะเรื่องเศรษฐกิจในนางกัลังจะบุกขัวอยู่อันนี้นางก็จะยิบยกขออนุญาตท่านสอสท่านนี้ออกมาเว้าออกมาว่าออกมาเป็นเคสตัวอย่างว่าการที่เขาจะไปงานยู่เกาหลียู่ไทยอยู่ายนี้มันได้เงินดีบ่ ได้เงินดีกว่าสอบอบอตรเราถามว่าอยู่สอบออบอรเราโอเคบอสก็โอเคแต่มีกินแต่บอมีเก็บ